หนักไข่
เออ
หนักไข่
วันนี้อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
หนักไข่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขยับมา วันนี้จะปอกผลไม้ให้น้องอิงทานนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้แหละนั่งอยู่ตรงนี้ วันนี้ น้องอิงกินแอปเปิ้ลหรือเปล่าคะ ปอกผลไม้ อ้าวทำไมมันมืดอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันมืดอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันมืด น้องอิงไปเปิดประตูออกสิคะ
เปิดไม่เป็น
เปิดไม่เป็นเหรอ
เปิดเป็น
เปิดเป็นหรือเปล่าคะ
เปิดเป็น
มานี่เดี๋ยวย่าจะ ปิดประตูปิดประตูแล้ว เดี๋ยวฝุ่นเข้าไป อ้าว นี่ไง
แต่ว่ามันมืดอ่ะ
โอ้ย
อ๋อมันมืด
จ้า โอ้มันมูดนะคะมันมูด น้องอิงจะกินแอปเปิ้ลนะคะเดี๋ยวน้องอิงกินโชว์เลยนะ ไหนเรามีจานอยู่นี่จาน จาน เดี๋ยว อ้าวตายหาแล้วไม่มีมีด เดี๋ยวย่าจะจัดให้นะ มันไม่มีมีดเดี๋ยวเราจะใช้นะโอ้ เอากินโชว์นะคะ เอากินโชว์หน่อย อร่อยไหมเอ่ย
อร่อย
มันเคี่ยวแล้วบ่ <laughs> มีดบ่เอื้อมใหม่
มีดอยู่พุ่นเด้เบิด ไปมันไปเอาบ่ได้เดี๋ยวมันล้ม
ไม่ มันอันนี้อยู่แล้วไม่ต้องพริกเกลือไม่ต้องหยอดพริกเกลือนะ
เอออะไรเดียว
กินได้เลยไม่ต้องหยอดพริกเกลือค่ะ กินได้เลย
หนูกินพริก ตำด้วย
อ๋อกินพริกเกลือด้วย ขยับมานั่งตรงนี้ได้ไหม นี่เดี๋ยวมานั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ เอากินโชว์ไปเลยค่ะ กินโชว์ไปเลยนะคะ โอ้มีพริกเกลือน้ำ อร่อยไหมพริกเกลือน่ะ
อร่อย
มันล้วนดีเว้ย แอปเปิ้ล Washington Apple <laughs> รู้จักไหม
จับ
Washington Apple Apple พูดสิ
พอแล้ว
Apple
แอปเปิล
Apple
แอปเปิล
Apple
มันเผ็ดอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นหรอกค่ะ
มันเผ็ดไม่เผ็ดมันแดง
มันเคยเป็นแอปเปิลสีแดงมาก่อน แล้วทีนี้เราก็ผ่ามันเป็นสีขาวแล้วเนี่ยดูย่ากิน
ไหน
ให้ดูนี่ไงสีขาว
นานา
อร่อย
นานาคอยดูน้องเอง
<laughs> แซ่บ
เพื่อ
อีหลี
ชอบไปเลย
แซ่บอีหลี
ชอบอี น้องเอง
จิ้มพริกเกลือด้วย บอกเขาน้องอิงจิ้มพริกเกลือด้วย
เขาน้องกินพริกเกลือ
เอากินโชว์กินโชว์
ดูน้องกินนะ
เยี่ยมเยี่ยม รู้จักพูด <laughs> อร่อยไหมบอกเขาด้วยสิ บอกท่านผู้ชมด้วยอร่อยไหมบอก อร่อยไหมบอกท่านบอกเขา
มันเป็นคอ
ติดคอไหม ติดคอเหรอ อุ้ยต้องเคี้ยวนะ ติดคอเหรอ เอากินอันเล็กๆอ่ะงั้นไง เอากินอันเล็กๆ เคี้ยวด้วยนะ มันไม่ติดหรอกมันเองอ่ะ เนี่ย มัน อ่อนอยู่มันไม่แข็ง
มันแข็งก่อน มาติดกับ เป็น ขวด
เวลากินอย่าพูดนะคะ ไหนดูย่า
น่าจะน้องอิง
เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย เคี้ยวด้วย สวัสดีป้าออยสิ
อยากพูด
<laughs> อ่ะโอเคอยากพูด
อยากทำเปิ้ลอยากทำ ตรงไหนค่ะ เอาอะไรมา
ไม่พูดไม่พูด เออ
อยากพูด
จ้าไม่พูดจ้าไม่พูด แซ่บอีหลี
ถามหมด ถามมาทั้งคู่ทั้งคู่เลยอ่ะ ของคู่หมดเลยอ่ะ มีเพื่อนของคู่หมดอ่ะ
น้องอิงบอกว่าอร่อยไหม
อร่อย
แอปเปิ้ลน่ะเป็นยังไงนุ่มไหม
นุ่ม คำแบบอันนี้
เนี่ยกินไหนก็ได้กินเลย กินให้หมดเลยนะน่ะ กินให้หมดมันมีวิตามินซี มันมีวิตามินซี เราต้องกิน ถามป้าออยได้กินไหม
กินไหม
ป้าออยกินไหม
ป้าออยไหม
น้องอิงป้อน
น้องป้อน
น้องอิงป้อน
จับปูน่ะ
<laughs> จับมือหน่อย
ป้าเอาจับปู
ป้าออยจับมือน้องอิงโอ้
ป้าเอาจับปู
ป้าออยเลี้ยงอาเมอร์อยู่
จับปู
น้องอิงบอกน้องอิงคิดถึงอาเมอร์
คิดถึงอาเมอร์อันนั้นคิดถึง
คิดถึงอาเมอร์เหรอ
นั่นนายรู้ นั่นนายรู้มันพ่อดูน้องอิง
ยัมมี่เลยใช่ไหม ยัมมี่ ดูย่ากิน ดู โอ้ยัมมี่ยัมมี่
นั่นนายรู้น้องอิง
โอ้โห ยัมมี่ยัมมี่ ยัมมี่ยัมมี่
ยัมมี่
แอปเปิ้ลมีวิตามินซี
แอปเปิ้ล มีน้อยด้วยทำไมให้คอน้อย มีน้อย
มีเนื้อ น้องก็เคี้ยวด้วยนะคะ เวลาน้องกินน้องต้องเคี้ยวให้ละเอียด
ก็ไม่ขอมันติดคอ
มันไม่ติดหรอกค่ะ มันไม่แข็งมันนิ่ม
มันติดคอ
อร่อย
ติดคอ
น้องต้องเคี้ยวด้วย
คำใหญ่ก่อน น้ำคำใหญ่ บัดเดียวคำใหญ่เลยนะ
แล้วก็เคี้ยว เนี่ยไม่ยากเคี้ยว
ของอาหนูเอง ของน้องหมา ของน้องเอง
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวย่าพาไปรับพี่โอกัสมากินให้หมด
ไปยัง ไปฉี่ท้องว่าไปฉี่ม้าด้วย
อืม
ไปฉี่ท้องว่าไปฉี่หมา
ตอนนั้นน่ะไปสวนสัตว์แล้วนะ
ไปควรทอดด้วย
ย่าบอกน้องอิงว่า น้องอิงกินอันนี้ให้หมด เดี๋ยวย่าพาไปรับด้วยโอกาสเดี๋ยวไปเที่ยวเกาะลอยกัน
ก็ต้องตับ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 
อืม มากินมา เนี่ยแม่ย่าก็กิน
แล้วเราน้องจะหยิบ มีหนอ เดี๋ยวน้องจะป้อน นี่
เคี้ยวด้วยนะ
เนี่ย
เคี้ยวด้วย มันไม่ติดหรอกเพราะมันฟู เนื้อมันฟูเออเอื้อมใหม่แซ่บดีนะ เอื้อมใหม่ ก็ยังต่ำ โอ้ละ50 บาท กระตกลูกละ10 บาทเขาก็บอกมาขายหรอก
งั้นเราไปขายของ
จ้าย่าไปขายของ
จะไปขายของมา น้านาดีขายด้วย
หืม
ดีขายด้วย
โอ้นี่ไข่เหรอ
ใช่ ไม่ใช่อันนู้นนะ
ไหน
นั่น
ไม่เหรอ
ใช่
ไข่เอก
ไข่
เอกแปลว่าไข่
เอ๊ะ ไข่ มีนกด้วย
ไหน
นี่ นก
Bird
ผลไม้
Bird
ผลไม้
Bird แปลว่านก Apple เนี่ยใน apple apple
ไม่ใช่
apple
ว่าต้นไม้ เว้ย ผลไม้